ฟาร์มหลักของเรานะครับก็คือ NND นั่นเองนะครับ ตัวชูโรงแล้วกันนะครับ ทั้งบ่อเป็นโอจิบะเนี่ยผมก็มองว่าสวยมากๆนะครับ ก็คือฟาร์ม NND นั่นเองนะครับ ของใหม่ที่เพิ่งผ่านซีซั่นที่แล้วมาเหมือนกันก็คือ Golden Tamasaba นั่นเองนะครับ ก็ชิโร่เนี่ยก็พัฒนาขึ้นทุกปีนะครับแล้วเท่าที่คุยมาเนี่ยก็คือมีแหละมีจำนวนเลยแหละ สวัสดีครับ อยู่กับผมนัทในช่อง Tamasaba Kindai เช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับถ้าจะเห็น teaser ไปแล้วนะครับ ก็คือเรามาอัปเดตกันนะครับว่าทามาซาบะในปี สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะขึ้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยทามาซาบะนะครับมีวาไรตี้อะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วาไรตี้แรกนะครับเป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นโคฮากุนะครับหรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อปลาขาวแดงนะครับปลาขาวแดงทั่วไปหรือในชื่อโคฮากุนั่นเองนะครับโคฮากุเนี่ยปัจจุบันนะครับมันก็คือเป็นปลา main หลักแหละครับของทุกๆฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มใหญ่ไดนิชิมารุชินแล้วก็ฟาร์มหลักของเรานะครับก็คือ NND นั่นเองนะครับในโคฮากุเนี่ยก็จะมีแยกย่อยออกมานิดหน่อยนะครับเป็นพวกคาริโกะนะครับหรือเกตมูลินมีมูลินมีคาริโกะนะครับเป็นพวกเกตใสนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะมี pattern แดงที่เหมือนโคฮากุทั่วไปนะครับแต่ว่าสีแดงหรือตัวเบนี้เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็คือเป็นสายหลักที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเป็นตัวชูโรงแล้วกันนะครับที่คิดว่าทุกคนในบ่อเนี่ยน่าจะมีปลาชนิดนี้เป็นหลักนะครับก็คือโคฮากุทามาซาบะนั่นเองนะครับโอเคครับประเภทที่สองครับเด่นๆเลยนะครับอันนี้คือจุดขายของฟาร์ม NND นะครับแล้วก็แต่จริงๆก็มีทุกฟาร์มนะครับจะมีที่ผมไปรู้มานะครับก็เริ่มมีหลายๆฟาร์มนะครับที่เริ่มทำทำกันมาบ้างนะครับถ้าไม่นับ NND เนี่ยคาวาริของทางมารุชินก็มีนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคาวาริที่โดดเด่นจริงๆก็อย่างที่บอกครับก็คือฟาร์ม NND นั่นเองนะครับฟาร์ม NND เนี่ยก็มีเท่าที่คุยกับเขานะครับที่อัปเดตกันก็บอกกันเลยว่าคาวาริของเขาก็พัฒนาขึ้นทุกๆปีนะครับทำให้พูดคุยกันเรื่องซูมิด้วยนะครับคาวาริก็แบ่งแยกย่อยได้อีกเช่นเดียวกันนะครับคาวาริก็จะมีคาวาริที่คล้ายๆกับโชวาซันเก้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ายังจัดอยู่ในหมวดหมู่คาวาริอยู่ไม่ได้แยกออกมาเป็นซันเก้หรือว่าโชวาแบบเฉพาะตัวนะครับต่อมาครับประเภทที่สามครับประเภทที่สามก็คือปัจจุบันเนี่ยพอเริ่มมีคาวาริแล้วเนี่ยปีที่แล้วนะครับคลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดของเรานะครับกับทามาซาบะสายพันธุ์ใหม่ปัจจุบันเนี่ยทามาซาบะเรามีชิโร่อุซุริทามาซาบะแล้วนะครับที่เป็นปลาขาวดำนะครับชิโร่กับเบโกะนะครับชิโร่ก็คือปลาที่มีดำคล้ายโชวานะครับส่วนเบโกะก็คือปลาที่มีดำคล้ายๆซังเก้นะครับจะดำเป็นจุดดำตัวขาวซะมากกว่านะครับจะมีจุดๆดำนะครับก็ชิโร่เนี่ยก็พัฒนาขึ้นทุกปีนะครับแล้วก็พยายามหาชิโร่ที่มี pattern ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นปลาชิโร่ที่ปัจจุบันเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ปลาชิโร่ที่เป็น pattern สวยๆเลยเนี่ยยังไม่ได้มีมากนะครับ แต่ว่าปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเท่าที่คุยมาเนี่ยก็คือมีแหละมีจำนวนเลยแหละ อะไรประมาณนั้นนะครับ ยังไงฝากติดตาม tamasaba Kindai ไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาปลาดีๆมานำเสนอพี่ๆนะครับ ต่อมาก็คือโอจิบะนะครับโอจิบะก็คือจะบอกว่าไงดีมีสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับเป็นส้มน้ำตาลนะครับแล้วก็เป็นปลามี pattern โอจิบะเนี่ยจริงๆ nnd มีมานานมากแล้วนะครับมานานพอสมควรแล้วแต่เพียงแต่ว่า pattern อาจจะไม่ได้ชัดเท่ากับโอจิบะยุคปัจจุบันของทาง nnd นะครับเป็นอีกอันนึงที่ผมคิดว่าถ้าพี่ๆมีพื้นที่เหลือ หรืออยากแบบมีบ่อทามาซาบะหลายบ่อเนี่ยบ่อหนึ่งจัดเป็นบ่อโอจิบะสวยๆ ไม่ต้องบ่อใหญ่มากเลี้ยงสัก ห้าหก ตัวให้ทั้งบ่อเป็นโอจิบะเนี่ยผมก็มองว่าสวยมากๆนะครับ แนะนำเป็นอีก choice หนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะดีนะครับมาต่อกันอันดับที่สี่นะครับอันดับที่สี่เนี่ยก็จะเป็นปลาตระกูลสีล้วนนะครับสีล้วนเนี่ยก็จะมีเบนิทามาซาบะนะครับแล้วก็จะมีปลาดำนะครับก็ที่เป็นแบบ black ทามาซาบะแล้วก็สุดท้ายนะครับของใหม่ที่เพิ่งผ่านซีซั่นที่แล้วมาเหมือนกันก็คือ golden ทามาซาบะนั่นเองนะครับสามชนิดเนี้ยที่เป็นปลาสีล้วนเนี่ยบอกตามตรงว่าที่เห็นโดดเด่นจริงๆก็มีมารุชินนะครับที่ทำเพราะว่าอย่าง golden เนี่ยก็เป็น breeder เป็นมารุชินนะครับเบนี้เนี่ยเบนี้ผมคิดว่าจะมีทุกฟาร์มนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าฟาร์มไหนจะเลือกเก็บเบนิทามาซาบะไว้มากกว่านะครับชื่อนี้ก็ยังมารูชินนะครับก็คือ Black Monster นะครับจริงๆเนี่ยปลาสีล้วนเนี่ยมีทุกฟาร์มนะครับอยู่ที่ว่าพี่ๆจะชอบปลาฟาร์มไหนเป็นพิเศษนะครับหมายถึงว่าลักษณะของปลาฟาร์มไหนเป็นพิเศษนะครับสุดท้ายนะครับนอกจากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ยังมีปลาที่ breeder ไม่ใช่เป็นฟาร์มหลักฟาร์มใหญ่อะไรนะครับแต่ว่าพอมันท่องไปใน Instagram เนี่ยก็จะเห็นว่ามี breeder ชาวญี่ปุ่นที่เขาคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับอย่างมีล่าสุดเนี่ยผมเห็นมีดอยสึทามาซาบะนะครับดอยสึเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบปลาหนัง แล้วก็มีเกล็ดที่เป็นปลาหนังจริงๆนะครับไม่ใช่ปลาที่เอ่อเป็นคาลิโกะหรือเป็นเกล็ดมูลินอะไรเงี้ยนะครับนอกเหนือจากดอยสึนะครับจะมีตอนนี้เนี่ยของฟาร์มเอียชิโน่เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีโกชิกินะครับอาจจะมองได้ว่าเป็นโกชิกิก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันโอเคลองดูนะครับแล้วก็ทามาซาบะปี สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นใหม่นี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจทั้งปลาเล็กปลาใหญ่นะครับอยากได้ปลาทามาซาบะแบบโดยเฉพาะนะครับอยากได้ปลาใหญ่หรือปลาที่ดู pattern อยู่ตัวแล้วทรงสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็ทักมาสอบถามทางคินไดได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นโปสเตอร์นี้ไว้นะครับแล้วก็ add Lineoa มาบอกสเปคบอกราคาได้นะครับว่าเออเนี่ยพี่มีงบเท่านี้เนี่ยอยากได้ปลาอายุประมาณไหนยังไงลองมาคุยกันก่อนได้นะครับมาพูดคุยกันก่อนว่าเราจะสามารถหาปลาในสเปคหรืองบของพี่ลูกค้าหรือผู้ชมทุกท่านได้ไหมนะครับประมาณนี้ครับยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆที่สำคัญโอ้โหอัดคลิปมาตั้งนานลืมไปเลยนะครับวันนี้เราจะมาเฉลยตัวปลานะครับทามาซาบะจาก อี พี ที่แล้วนะครับใครเป็นคนทายถูกแล้วก็ใครเป็นผู้โชคดีนะครับมาเฉลยกันเลยนะครับภายในสาม สอง หนึ่งป๊า บนี่นะครับฟาร์ม Best Company นะครับหรือว่า Best Koi Farm นั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยตัวนี้ตอนแรกก็เห็นแล้วก็หุยอยากเลี้ยงเองนะครับไม่เคยลองเลี้ยงปลาจาก Best Company ด้วยนะครับแต่ว่าเห็นตัวนี้เนี่ย potential มันดูน่ารักดีนะครับแล้วก็อยากเอามาเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นตัวแทนพี่ๆให้ได้ลองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวทามาซาบะนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นฟาร์มหลักหรือว่าฟาร์มชื่อดังหรืออะไรเงี้ยเสมอไปนะครับบางทีฟาร์มไม่ต้องใหญ่ฟาร์มเล็กก็มีปลาที่ดีอยู่เสมอนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกสรรปลายังไงนะครับโอเคครับยังไงก็ย้ำกันอีกรอบนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจทามาซาบะนะครับก็เข้ามาในกลุ่ม Lineoa ของเราได้นะครับมีพูดคุยมีประมูลแล้วก็ทุกวันพุธนะครับเราจะมี Kindai Flea Market นะครับเป็นตลาดเสรีที่จะให้พี่ๆนะครับเอาปลาที่เลี้ยงเนี่ยเผื่อบางคนเนี่ยอยากเปลี่ยนหน้าปลานะครับก็เอาปลาที่เลี้ยงตัวเองมาปล่อยในกลุ่มได้อย่างอิสระนะครับโดยที่เรายังยึดมั่นนะครับว่าอยากให้เป็นนักเลี้ยงจริงๆนะครับที่เอามาปล่อยไม่ได้อยากให้เป็นพ่อค้าแฝงตัวมานะครับเคารพกติกากันนิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อที่สังคมของทามาซาบะเนี่ยจะได้อยู่กันแบบยาวๆแล้วก็น่ารักกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับโอเค นอกจากนั้นก็ยังย้ำเหมือนเดิมครับว่าพี่ๆท่านใดสนใจปลาในซีซั่นใหม่นะครับที่อยากได้ปลานิไซซันไซหรือแม้กระทั่งจัมโบ้โตไซเนี่ยเราก็หาให้ได้นะครับถ้าต้องการนะครับยังไงทักมาคุยกันก่อนได้นะครับจริงๆเนี่ยอีกไม่กี่เดือนจะเรียกว่าเดือนนิดๆเดี๋ยวผมก็จะบินไปญี่ปุ่นแล้วนะครับแล้วก็อีกเช่นเคยนะครับเราจะไม่พลาดการถ่ายคลิปทามาซาบะจากทางญี่ปุ่นมาแน่นอนนะครับแล้วก็บอกว่าเลยว่าปีนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวจะมี อี พี หนึ่งถ้าเป็นไปได้อยากจะอัดให้เสร็จก่อนญี่ปุ่นก็คือ อี พี ที่เรามานั่งวิเคราะห์เกี่ยวกับซูมิในคาวาริทามาซาบะกันนะครับ Tamasaba Kindai ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ